ใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นระวังตัวนะคะ ตอนนี้ สาม มุมที่เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นจุดที่ไม่ปลอดภัยในญี่ปุ่นไปซะแล้วก็คือชินจูกุ ชิบูย่า อุเอโนะมันเป็นย่านที่จอแจพลุกพล่านคนไปเที่ยวมาจะรู้เนาะเดินข้ามถนนอะไรกันอย่างเงี้ยตลอดเลยมิจฉาชีพไป standby รออยู่ที่ สาม จุดนี้แล้วค่ะ มีคนไทยเพิ่งถูกล้วงกระเป๋าไปตอนจังหวะเดินข้ามถนนนี่แหละ ซึ่งมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยนะคะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะก็เป็นคนต่างชาติที่ไปอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ก็มีหลายชาติเนาะที่เข้าไปไม่ใช่เฉพาะไทยนะที่ไปอยู่ญี่ปุ่นนะแต่ว่าโอ้โหมีหลายชาติมากตอนนี้ ซึ่งคนพวกนี้แหละที่มาเป็นทีมเลยมิจฉาชีพทำงานเป็นทีมเหมือนในยุโรปเลยตอนนี้ คือคนที่โดนเนี่ยนะก็จะโดนจังหวะที่ข้ามถนนนี่แหละค่ะก็โดนไปหลายแสนกันนะ เพราะว่าคือโดนล้วงกระเป๋าไปแล้วรู้ตัวอีกทีกระเป๋าเนี่ยเปิดแล้วโดนล้วงไปแล้วแล้วก็เอาบัตรเครดิตไปรูดแล้วญี่ปุ่นเนี่ยบัตรเครดิตเวลาเราใช้เนอะเวลาคนที่ไปจะรู้ว่าบางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ขอดูพาสปอร์ตนะคือใครเอาไปรูดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเลยตอนนี้มีการเตือนภัยกันนะคะ ถ้าสมมติไปสามจุดนี้ที่มันแบบผู้คนแออัดจอแจพลุกพล่านเนี่ยระวังกระเป๋าสตางค์ให้ดีทวนอีกทีชิบูย่าชินจูกุอุเอโนะนะคะเผื่อใครจะไปก็ระวังตัว